สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOBOM นะครับ วันนี้วันดีนะครับผมที่เราได้มาพบกันนะฮะ <laughs> เหมือนจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับทุกคน อ๋อไม่ถึง1,000 sub สักทีนะ
อะไร ชื่อคนญี่ปุ่นวะ
ไม่ทำคลิปสักทีก็ไม่ถึง 1,000 sub พัน
แต่ตัวเราเกาหลีไง
sub สักทีนะครับทุกคน
ญี่ปุ่นเกาหลีเออญี่ปุ่นเมื่อกี้
เสียใจอะ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ อย่าลืมพกร่ม เพื่อไว้กางร่มเวลาฝนตกด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ากางร่มตอนโดดตึกนะ ไม่เอานะ
ญี่ปุ่นหยุ่นปี้เคยได้ยินไหมเพลงเนี้ย
นี่เพื่อนเล่นตั้งแต่
<laughs> เกาหลี เรา
re-season เลยเหรอ
ยังไงนะครับ
เล่นนักเรียนเนี่ย
KD10
ฉันก็เล่นได้ให้เล่นเท่
ตอนรีซีซั่นยังไงเอ่ย โอ้โคตรแหลกเลยทุกคน 36 38ละ
<laughs>
40มาเรื่อยๆเลยครับทุกคน อุ้ยขวา เรียบร้อย ซ้ำเลยนะครับ ไม่ให้โอกาส นี่ อุ้ย ขวาก็ยิง หน้าประตู น็อกนะ อยากได้ยาจังเลย มียาให้ไหมครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวผมปั๊มยาก่อนนะทุกคน ต้องปั๊มยา ต้องปั๊มยา ไม่งั้นไม่ไหว
ข้างหน้าวะ ดักอยู่ข้างหน้า
มาละ โดน 2 เม็ด
เออ
ผมไม่นึกว่า2 เม็ดมันจะร่วงนะ เพื่อนน่าจะยิงเจ็บด้วยแหละ เมื่อกี้โดนกำแพงตั้งเยอะนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นสกาแล้วกันนะ กระสุนหมดแล้ว มีคนอยู่ตรงกลางอ่ะทุกคน
ไปเองบอทอะ
ได้ เพื่อนจัดการเลยนะ เดี๋ยวผมมาดูตรงกลางก่อน ผมไม่น็อก เสียดายมาก
ไม่เจอได้ไงถามจริง
เห็นไหม เฮ้ย ตรงกลางทุกคน ปาระเบิดเลย สัก3 วิ น็อกหนึ่งแล้ว ที่คนไทยปะ มีตัวโดดลงมาเพิ่มนะครับ เขาชุบกันเสร็จนะ เอาตรงรั้วก่อนทุกคน อุ้ยซ้ายมา อ่ะ
ไม่มีคนลงตรงนั้นว่ะ
เรียบร้อย ไม่นะ
นี่ไม่บอกว่าตรงนี้
เบอร์สี่ผมรอด เขาไม่ซ้ำผม ตืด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 
ไม่เมื่อกี้ผมไม่ว่างผมก็เลยไปแอบอยู่
ตืดตืดตืด
โอ้โห
ตืดตืด ก็ตายแล้ว
นอนตั้งเนียน
ตืดตืด
เนี่ย
ตืดตืดตืดผมต้องฆ่าตัวตายอะทุกคน
เอ็มไม่บอกเราอะเราเห็นแค่ตรงนั้นอะ
เออ ผมต้องฟาร์มครับ ท้ายเมืองมีคนด้วยให้เขายิงกันไปนะครับเราฟาร์มดีกว่า ชิวๆชิวๆเกมนี้
ไม่ตรงค่อยมีป่ะ
สวยเพื่อนสวย ผมไม่ว่างเพื่อนผมฟาร์มอยู่ อุ้ยไซก้า ไซก้าดีที่สุดนะครับ เห็นใคร อุ้ยเขาดึงสลิงไปไหนอะ ต้องตามทุกคนต้องตาม ตามไปดู ผมว่าเขาน่าจะออกไปชุบไหม นั่นไงตรงห้องน้ำนะครับ
ฝั่งซ้าย
คน เรียบร้อยเหลือคนสุดท้ายด้วย
ฝั่งซ้ายซ้ายฝั่ง
ฟาร์ม เกาะ2เฮ้ยเกาะ3เนี่ย ไปเปิดกล่องตรงนี้กันทุกคนตรงนี้ยังไม่เปิด red dot scope 3โอเค เฮ้ย มาแล้ว <laughs> สองคนสามคนนะทุกคน เฮ้ย3คนวะ
ตรงไหนนะ
เรียบร้อยเอานก2ชาร์จเลยครับ
ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย ตรงไหนวะ
ซ้ายมือ ตัวนี้เจ็บเนียดแล้ว2นัดล่วงเลยอะน่าจะเจ็บหนัก โอ้โหอิ่ม อ้าวมีรถ
ไอ้รถคันนี้ได้ไหมไง
ดู
อุ้ย
ฮะ
ทำไมเขายืนบนรถอย่างนั้นนะ
คันนี้ได้
ไม่เอาคันนี้ลง
เฮ้ยเกือบตายคนขับเกือบตายทุกคน
Marked a location.
คนขับวิ่งออกขวานะครับ เขาวิ่งลงเนินไปเมื่อกี้
ตอน นั้นเราเติมแล้วแลมโบน่ะ
คนนี้น่าจะไม่อยู่นะ
มาเล่นเกมเนี้ยพอเห็นแลมโบมาก่อนน่ะ
เพื่อนน่าจะชนเขาขึ้นรถขึ้น
แล้วมัน พอเติมมาสักพักหนึ่งแลมโบมามันก็เบื่อไม่อยากเติมแล้วไงเบื่อเกมไง
<laughs> ชนเขาขึ้นรถแล้วก็หิ้วมา หิ้วเพื่อนมาด้วย
หมดแล้วเหรอ
ก็เลยไม่เติม
มันมีตัวหนึ่งวิ่งลงขวา เพื่อน
ไหน
เห็นไหม มีตัวหนึ่งวิ่งลงขวาเนี่ยตรงเนินน่ะ แล้วก็รับตาเลยไม่เห็นเลยไม่เห็นแล้ว
นี่
รถโตมาแล้วจ้า ซื้อของไหมครับซื้อของไหม โอ้นายไม่ซื้อของกับเราเลยเออ
นี่ทำไมไม่สอง
น็อก <laughs> เขาไม่โผล่มายิงเลยนะคนนี้
ลีก ลีก
หืม มีแล้ว
เอาไททันปะ
เอ้ยชุบตัวเอง
เอา ไททัน
โอ้กระสุน
ไฟมีประโยชน์มากเลยนะไททันเขาใช้ เอ้ยลงแล้ว
มีเพื่อน
ลงแล้ว
ลงโพ
ลงลง
ลงโพกำลังนี้
โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมจัดการโพเอง นายจะมาซื้อของกับเราดีๆไหม
Help!
นายไม่ลงมาซื้อของกับเราเลย
โคตรเจ็บ ยิงเลยโคตรเจ็บเลย
เขาโดดแล้วทุกคน
ไปไหมโพ
อยู่ข้างล่างนะครับ ข้างตึก
เดี๋ยวว่าจะเติมโพเกาะ
APP โดดลงไปยิง ผมเขาถือลูกซองแฝดด้วยนะ ซองห้านี่หว่า เกมนี้ผมจะไม่เล่นซองนะทุกคน
มันอยู่ไหนอะเพื่อนผมไม่เห็นได้ยินแค่เสียง
ผมมีกรอซ่าคู่ใจ
หลังคา
มาแล้วครับมาแล้ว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  อุ้ยสองคนสองคน
Marked a location.
อ๋อกระสุนหมด ไม่นะ <laughs> เพื่อนผมเยอะ
ใช่ หมดปีไปดี
เพื่อนผมโคตรเยอะ เก็บของ
มีตั้งเหลือปะ
กล่องไหนมีชุบตัวเองนะมีทั้งสองเลยปะโอเค
เหลือ 7 บาท มีเงิน7 บาท ยังไงศพพวกมันนะน่าจะมีเยอะอยู่
มาแล้วเพื่อน
ตรงบันได
เดี๋ยวผมสลิงขึ้นไปดาดฟ้านะ
ลงไหนอีกนะ
ต้องติดโอ้โห มาถึงดาดฟ้าแล้วครับ
บันได
โอ้โหในห้อง ยิงไม่โดนผมเลย เขายิงอะไรอะ
หมดยังเพื่อนเราต่อยกันเองหรือเปล่าเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย เราต่อยกันเอง
อืม
ก็ว่าทำไมหน้าหงายตลอดเลยวะ
<laughs> แต่ถ้าต่อยกันเองหน้าไง เฮ้ยทุกคนถังน้ำมัน
เออดูเพื่อนกันไปนะ
ผมไปเอาถังน้ำมันก่อน
มา
สู้ๆเพื่อนสวย
เออเออตายตายเริ่มละเริ่มละ
มาแล้ว
เนี่ยไอ้ตัวสนายเลย
มาสลิงมาสลิงหนีเพื่อนมาสลิงหนี
นายจะไปไหนซื้อของกับเราก่อน เออ ไม่ซื้อต้องแจกกระสุนเหยียบซ้ำ <laughs> เขาไม่ซื้อของกับเราเลย
<laughs> เปียกบอกไม่เจอลิก็เลยบอกรอแป๊บเดือนสองตัว
เหลือสองคนอะ
อ๋อนี่ว่าแต่เราโอ้โห
เฮ้ยมันผมเห็นวะตัวสุดท้าย เพื่อนไม่เห็นเลย เรียบร้อย
Marked a vehicle.
โอเคคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะ ครับ
Watch out!
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ
Victory belongs to us.
ใครอยากให้ผมเล่นปืนอะไรก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เกมนี้ก็ยิงไป18 damage 2,900 นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ